คลิปนี้จะมา preview บิการอนนะครับ ถ้ายังไงรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ อยู่กับผมโตริโนต้ากันอีกเช่นเคย สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการ preview บิการอนโปเกมอน starter ในหมวดธาตุพืชของภูมิภาคคาลอส ว่ากันว่าบิการอนมีพลังมากพอที่จะสามารถพุ่งชนให้รถถังพลิกคว่ำได้ โดยบิการอนเป็นโปเกมอนธาตุพืชและต่อสู้ จึงทำให้แพ้ทางธาตุบิน ธาตุ fairy ธาตุพลังจิต ธาตุน้ำแข็ง ธาตุไฟ และก็ธาตุพิษครับมีร่างแรกคือฮาริมารอน เพื่อนๆต้องใช้ candy จำนวน 25 ลูก ในการวิวัฒนาการเป็นฮาริบอก และต้องใช้อีก 100 ลูกในการวิวัฒนาการเป็นบิการอนครับ สำหรับถ้าใครจะเปิดท่าชาร์จที่ 2 จะต้องใช้ candy 25 ลูกกับอีก 10,000 Stardust ครับ บิการอนนั้นมีค่า status ทั้ง 3 ค่าที่ใกล้เคียงกัน จนเรียกได้ว่าสมดุลเลยก็ได้ครับและถึงแม้จะแพ้ทางหลายธาตุแต่ก็มีท่าโจมตีที่ค่อนข้างดี ทำให้เป็นโปเกมอนที่มี damage พอที่จะปิดเกม และยังเอามายืนเป็นโปเกมอนตัวแรกได้ดีครับ โดยบิการอนที่ผมจะนำมา preview ในวันนี้ ผมจะใช้ท่าเร็วเป็นท่าแส้เถาวัลย์ ส่วนท่าชาร์จเป็นท่าพลังสุดขีดกับ Energy Ball ครับในส่วนของท่าชาร์จอย่างท่าพลังสุดขีดนั้น เมื่อเราใช้ไปแล้วบิการอนจะโดนลดพลังโจมตีและพลังป้องกันไปอีกหนึ่งระดับนะครับ เรียกได้ว่ายิ่งใช้จะยิ่งอ่อนแอลง เพราะฉะนั้นควรวางแผนที่จะใช้ท่านี้ให้ดีครับ โดยท่าโจมตีในชุดนี้ให้เพื่อนๆสังเกตในระดับค่า HP ของโปเกมอนฝั่งตรงข้าม ซึ่งจะลดลงเป็น step โดยถ้านับได้ 5 ครั้ง จะได้ท่าพลังสุดขีด และ 7 ครั้งจะได้ท่า Energy Ball ครับ ในการจัดทีมผมจะนำบิการอนไว้ในตำแหน่งโปเกมอนตัวแรก และใช้มาริลิกับแม็กเกียวกาล่าเป็นตัวสลับคอย support บิการอนนะครับ สำหรับทีมโปเกมอนชุดนี้เป็นทีมที่จัดขึ้นมาเพื่อ preview บิการอนพร้อมทั้งเพื่อดู mechanic กับประสิทธิภาพของโปเกมอนตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครอยากลองนำไปเล่นตามควรคำนึงถึงข้อนี้ด้วยนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ ถ้าตอนนี้พร้อมกันแล้ว เรามาลุยด้วยกันดีกว่านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับบิการอน แม้โปเกมอนตัวนี้จะแพ้ทางโปเกมอนหลายธาตุจนดูไม่น่าใช้ แต่ก็มีค่า status กับท่าโจมตีที่เรียกได้ว่าเป็นทีเด็ดที่ไม่ควรมองข้ามเลยล่ะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ